วันนี้กุ๊กจะพาทุกคนไปทำงานด้วยหนึ่งวัน ก่อนที่เราจะไปทำงานนะคะ กุ๊กขอเตรียมอาหารก่อน เพราะว่าช่วงนี้อยู่ในช่วงที่กุ๊กจะต้องคุมอาหารค่ะ เพราะว่าไขมันเกินคอเลสเตอรอลสูง แต่เม็ดเลือดขาวกลับมาเป็นปกติ
นะคะ ก็คือเทรนเนอร์บอกว่า ตอนเช้ากับตอนเที่ยงทานแป้งได้ตอนเย็นงดแป้งนะคะ ก็จะทำแซนด์วิชสองกล่องค่ะ ก็คือของกุ๊กกล่องหนึ่งของพี่หลีกล่องหนึ่งแล้วก็โปรตีนนะคะ ควรทานให้ถึงด้วยนะคะ ในตอนเช้าก็คือของกุ๊กเนี่ยกุ๊กต้องทานโปรตีนวันละ แปดสิบ กรัม
ถามว่าทำไมต้องทานโปรตีน อันนี้คือบอกสำหรับผู้ป่วยเลยนะ ใครที่ไม่กินเนื้อสัตว์เลยนะคะ ไม่ได้นะ เพราะว่าโปรตีนเนี่ยช่วยซ่อมแซม เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ กล้ามเนื้อลดการอักเสบของร่างกายได้ดีนะคะ แล้วก็โปรตีนที่ดีที่สุดก็คือจากที่กุ๊กชอบกินเค้กกินแป้งนะคะ ก็เปลี่ยนมาเป็นกินธัญพืชอย่างถุงนี้กี่กรัมนะคะพี่หลี
ตีน เก้ากรัมปะ หกกรัม <laughs> ถามพี่หลีง่ายกว่า เพราะเร็วกว่า Google นะคะ แล้วก็นี่โยเกิร์ต ไข่ต้มสองฟอง แล้วก็เตรียมน้ำไปด้วยสองลิตรก่อนออกจากบ้าน
อย่าลืมทานเบต้ากลูแคนทุกเช้า คือกุ๊กอาจจะไม่กินตอนกลางคืนเพราะว่ากุ๊กปวดฉี่บ่อย กุ๊กก็จะกินตอนเช้าสองแคปซูลนะคะ
นี่นะคะ อย่าลืมทุกเช้านะจ๊ะ ช่วยกระตุ้นเม็ดเลือดขาวนะคะทุกคน ไปแล้วค่ะ ไปทำงานกัน
ใกล้ถึงแล้วนะคะ ตึกอยู่ซ้ายมือข้างหน้านี้เองค่ะ ตรงข้ามกับเดอะมอลล์บางแคเลยนะคะ เดอะปาร์คแลนด์เพชรเกษมค่ะ ว้าว เป็นไง เลนใหญ่ไฟกระพริบ ห้องสวยมาก เราไม่ต้องแต่งแล้วไหม เอาของกลับ ห้องยังจัดไม่เสร็จนะคะ ระหว่างที่เรารอพี่หลีไปซื้อหลอดไฟเนี่ย กุ๊กก็จะเมาเมาส์มอยกับทุกคนก่อนว่า กุ๊กเนี่ยเข้ามาอยู่ในวงการอสังหาได้ยังไงนะคะ ก็คือเมื่อสามปีที่แล้ว กุ๊กเนี่ยเป็นเซลล์ให้กับบริษัทเต้ยเนาะ เป็นเซลล์ขายงานอีเวนต์ ชีวิตกลับไปอยู่วนลูปเดิมเลยค่ะ คือนอนดึกไม่มีเวลาพักผ่อน แล้วก็กลับบ้านตีสามตีสี่อะไรอย่างเงี้ย แล้วมันเจอวิกฤตหนึ่งที่ทำให้จะต้องเปลี่ยนงานก็คือหมอค่ะ บอกว่าคือกูก็ follow กับหมอทุกสามเดือนอย่างที่ทุกคนรู้ หมอบอกว่า เจอก้อนเนื้อที่ช่องท้อง
สองคูณสองเซน
ตอนนั้นกุ๊กตกใจมากเลยว่าเฮีย สองคูณสองเซนถ้าต้องรักษาใหม่อะเงินเก็บไม่มีแล้วนะ เราก็ไม่มีที่ดินไม่มีอะไรให้ขายแล้วนะนี่รอบที่แล้วก็ยังใช้ไม่หมดเลย คือร้องไห้ฟูมฟายนอยหนักมาก เตยก็รู้ก็เลยให้ลางานไปพักผ่อนหย่อนใจใช่ไหมไปแบบว่าไปจูนตัวเองสักพักนึง แล้วกุ๊กก็คิดว่า เฮ้ยเงินเดือนเราสองหมื่น อันนี้คือจุดเปลี่ยนเลยนะ ที่แบบว่าออกจากบริษัทแล้วมาทำอสังหาเป็นของตัวเองก็คือเงินเดือนหนูสองหมื่นแม่
แล้วหนูอ่ะส่งให้ที่บ้านใช้คือส่งให้พ่อใช้เดือนละห้าพันแล้วก็ผ่อนรถกระบะที่เรานั่งกันมาเมื่อกี้นะคะเดือนละหกพัน เออแล้วมันเหลืออยู่หมื่นหนึ่งแล้วนะเหลืออยู่เก้าพันน่ะยังไม่รวมค่าน้ำมันรถเวลาไปทำงานยังไม่รวมค่าบัตรเครดิต
ตอนนั้นหนูเป็นหนี้บัตรเครดิตอยู่ห้าหมื่นแล้วก็ทั้งบัตรเครดิตทั้งกินทั้งค่าน้ำมันรถคือแบบว่าคุณภาพชีวิตอะ
ปลากระป๋องกับมาม่า
<laughs> ทุกเดือนหนูก็เลยแบบว่าเฮ้ยแบบมัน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 ไม่ได้แล้วอ่ะเราต้องเปลี่ยนแบบต้องเปลี่ยนตัวเองต้องพัฒนาตัวเองหนูก็เลยไป search Google ว่าอาชีพอะไรที่ให้ค่าคอมเยอะที่สุดเชื่อไหมว่ามันมีวิดีโอเด้งขึ้นมาเป็นการทำอสังหาแล้วตอนนั้นหนูไม่ได้มีเงินคือตอนนั้นอ่ะทุกอย่างแบบเหมือนเต็มใจมากเลยมันก็ขึ้นมาแบบว่าสอนอสังหาฟรีสองวัน หนูไปเลยเพราะว่าบริษัทเต้ยอ่ะให้หยุดวันเสาร์อาทิตย์ หนูนั่งรถเมล์นะจากดอนเมืองไปพระรามสามเพื่อไปเรียนอสังหาฟรีตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงสามทุ่มแล้ววันสุดท้ายเขาขายคอร์สอ่ะประมาณหกหมื่นอ่ะหนูแบบ hurt มากอ่ะคือเราอยากเรียนมากแต่เราไม่มีเงินหกหมื่นไม่มีเงินแล้วก็ แฟนแฟนหนูก็คือพี่หลีนี่แหละเขาอ่ะไปติดตามเพจนึงแล้วเขาก็บอกเฮ้ยนี่ไง เรียนมีเรียนอสังหาแบบว่าพื้นฐานหนูก็จ่ายเงินเรียนอสังหาพื้นฐานก็คือเรียนออนไลน์ตอนนั้นก็ไม่ได้แพงหลักพัน เรียนไปแล้ว ใจมันเต้นเนื้อมันเต้นเลยอ่ะเฮ้ยมันอยากเรียนว่ะมันสนุกอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่าเขาก็ขายคอร์สเหมือนกันตอนนั้นนะเก้าหมื่นกว่าเกือบแสนหกหมื่นยังไม่มีปัญญาจะเรียนเลยนะแล้วเขาขายเก้าหมื่นเกือบแสนเอายังไงดีวะกูแบบ ชีวิตแม่งต้องสู้อ่ะเพราะว่าเขาบอกเลยว่าสามเดือนน่ะถ้าขายไม่ได้นะคืนเงินให้เลย แล้วด้วยความที่แบบว่าเราอยากเปลี่ยนชีวิตเราไม่อยากวนลูปเหมือนเดิมแล้วไม่ได้นอนกลับบ้านดึกไม่ได้นอนกลับบ้านดึก หนูก็เลยไปสมัครบัตรเครดิตทุกคน สมัครแม่งทุกธนาคาร เงินเดือนสองหมื่นอะ เอ่อวงเงินกู้อะมันได้ไม่เยอะอยู่แล้ว เราลูดทุกใบที่มีเพื่อได้ไปเรียนอสังหานะคะ ปรากฏว่าสามเดือนที่หนูเรียนอสังหา ก็คือมีชีวิตแบบไปทำงานเสร็จปุ๊บตกเย็นไปเรียนอสังหา วันเสาร์อาทิตย์ก็ไปทำงานอสังหา เจ็ดวันเป็นมนุษย์ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือเป็น พนักงานเงินเดือนใช่ไหม และอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือเต็มที่กับอสังหาเลยแบบชีวิตเหมือนแบบว่ากูจะตายไม่ได้นะ กูจะแบบ กูต้องมีเงินนะอะไรอย่างเงี้ย ปรากฏว่า ไปเรียนอสังหา สองอาทิตย์หนูขายบ้านได้ ค่าคอมแสนสอง ว้าว อันนี้ต้องตบมือให้หนูนะ ค่าคอมแสนสองแรกเนื้อหนูเต้นเลย ถามว่าตอนนั้นหนูลาออกจากงานหรือยัง ก็ยัง หนูโลภ หนูเกิดความโลภ หนูพูดเลยว่า เฮ้ย แม่งแบบเงินเดือนก็ได้ อสังหาก็ได้ค่าคอม คิดดูว่าค่าคอมแสนสองอ่ะ มันเท่ากับโบนัสทั้งปีที่ทำงานเลยนะ เราใช้เวลา สามร้อยหกสิบห้า วันแลกไปอะไรอย่างเงี้ย คือแบบ ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้ เราต้องทำเพิ่ม แล้วปรากฏว่า ชีวิตหนักกว่าเดิม เพราะอีเวนต์ก็ไม่มีวัน ไม่มีวันหยุด ไม่ได้หลับ ไม่ได้นอน อสังหาก็ไม่ได้หลับ <laughs> ไม่ได้นอน เพราะว่าแบ่งเวลาตกเย็นไปหาของมา แล้วก็มาโพสต์ทรงโพสต์ซับ คือเหนื่อยมาก ต้องเลือก ก็เลยบอกกับเต้ยไปตามตรงว่า เฮ้ย เรามีเขาเป็นไอดอลนะ เขาออกมาเปิดบริษัทเนาะ เราก็อยากมีบริษัทเป็นของตัวเอง อยากมีอะไรเป็นของตัวเอง เราก็เลยบอกเขาว่าขออนุญาตออกมาทำตามความฝันของตัวเอง ก็มาทำอสังหาจนถึงทุกวันนี้แหละค่ะทุกคน
ห้องที่สองเสร็จแล้วค่ะ ถ้าใครอยากมีบ้านหรืออยากขายบ้านก็ปรึกษากับกุ๊กหลังไมค์ได้นะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย